สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงนะครับเคสในตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งของเราจะเจอปัญหาของการจัดส่งล่าช้านะครับ นี่เลย ก็คือตอนนี้เนี่ย จีนนะครับคือ ตู้ติดด่านนะครับที่ ตรวจโดนด่านศุลกากรจีนนะครับ รอคิวตรวจก็พอสมควร นะครับ แถมยังมีนะครับวันที่1ถึง15นะครับ เวียดนามมีตรวจโควิดเข้มงวดนะครับ เพราะว่าเวียดนามก็ติดโควิดพอๆกับบ้านเราเลยนะ ยังไม่ถึงบ้านเรานะ บ้านเรานำกว่าเราเก่งกว่านะครับ โควิดบ้านเราอ๋อไม่เกี่ยว โอเค ก็เลยทำให้ตู้นะครับ ล่าช้าเป็นพิเศษตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นประกาศจากทางชิปปิ้งเราที่เราโคด้วยนะครับ แล้ว วันนี้ก็เห็นดราม่าของบางคนในกลุ่มนะ อันนี้เป็นร้านไหนไม่รู้นะครับผม เขาบอกว่านะครับ อย่างนี้ คืออ้าวหาย อ้าวไม่ใช่นะครับ อันนี้เครื่องเข้านะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ S19 นะครับผม อันนี้ก็ทยอยจัดส่งอยู่นะครับ อันนี้ก็เอามาตรวจเช็คสินค้านะครับ ก็ ถอดออกมาดูนะครับว่า พอดีช่วงนี้ของขนส่งมันเยอะนะครับ มันทับมาทำให้กล่องค่อนข้าง มีการแบนนะครับ ฟองน้ำแบนนะครับ แต่ยังดีครับข้างในไม่เป็นไรสภาพดีมากนะ ไม่มีแตกหักเสียหายอะไรเลยนะครับ โอเค อันนี้รูปผมเองนะครับ ไม่เกี่ยว <laughs> นี้ดราม่าพ่อค้าคนไหนที่เอาเงินลูกค้าไปพีของ พอของมาแล้วคืนเงินเพื่อจะขายของได้กำไรมากขึ้นนะครับกำไร อันนี้คนละกำไรนะครับ แย่มากนะครับ โอเค ใช่ครับ ถ้าเกิดเอาของไปแล้วไม่ซื้อของให้ลูกค้านี่แย่มากจริงๆครับผม เพราะว่าช่วงนี้นะครับ นี่รายได้ของ Bitcoin นะครับ ค่อนข้างสูงมากๆเลย อันนี้ก็เป็นสินค้านะที่เข้าโกดังเรา ออกจากโกดังจีนแล้วนะครับ ตู้หลังวันที่15นะถึงก่อนตู้วันที่15อีกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ แปลกๆนะครับ เพราะว่าช่วง1-15นะครับเป็นช่วงที่ตู้ติดด่านค่อนข้างเยอะนะครับ ก็โดนตรวจโควิดกันไปนะครับ ก็เลยออกมาช้า ตอนนี้ รอบหลังเนี่ยเริ่มมาถึงแล้วนะครับ ตู้วันที่17ลงมานะครับ เริ่มเข้านะครับ แต่ตู้ก่อนหน้านะวันที่5ถึง16เนี่ยยังไม่เข้าเลยนะครับ ก็ลูกค้าที่รอของอยู่ก็ขออภัยนะครับ ที่ทำให้ล่าช้านะครับ ทางเราก็พยายามจะเร่งรัด แต่ว่ามันไม่สามารถเร่งรัดทาง ด่านตรวจโควิดเขาได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็ ที่ปัญหาที่ดราม่าเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เพราะหนึ่งนะครับ ราคา Bitcoin มันขึ้นนะครับ แล้วพ่อค้าบางคนที่เขาซื้อหลายต่อนะครับก็อาจจะขนาดผมซื้อต่อเดียวจากจีนนะครับผมก็ยังบางตัวนะครับ จีนก็ยังออเดอร์ให้ผมไม่ทันเพราะว่าของมันไปเร็วมากนะครับ นึกถึงคนแห่ซื้อวัคซีนนะครับ ประเทศนู้นสั่งประเทศนี้สั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนขายมีอยู่ไม่กี่คนนะครับของมีอยู่ที่เดียวอย่างเงี้ยคนขายก็แห่กันไปซื้อนะครับ งั้นมันก็หมดเร็วนะครับบางทีเนี่ยอย่าง1246เนี่ยเขาสั่งมาตอนทุ่มหนึ่งเงี้ย ก็ไม่ ทางร้านนู้นก็แทบจะปิดแล้วก็ของบางทีก็จะหมดไปก่อนนะบางทีตอนเช้ามีตอนเย็นหมดอย่างเงี้ย ก็ สั่งค่อนข้างยากนะฮะไม่ใช่ว่าใครบอกว่าอุ้ยขายดีได้กำไรเยอะนะครับกำไรน้อยมากครับมากนะครับเพราะว่าเราบวกแค่ 10% บวกลบนิดหน่อยนะครับเพราะว่า สินค้ามันเป็น pre-order นะครับเราก็ไม่อยากบวกอะไรมากมายเป็นค่าดำเนินการให้เราสักหน่อยนะครับแล้วก็เป็นค่ามาสร้างช่องให้ความรู้เพื่อนๆนะครับผม ก็ถ้าช้าอะไรก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเราก็ ดำเนินการให้เต็มที่แหละครับแต่ว่าบางส่วนเราไม่สามารถไปเร่งรัดได้ แล้วไอ้ที่เขาคืนเงินเนี่ย ต้องไปดูกรณีนะครับว่ากรณีที่เขาคืนเนี่ยเป็นเพราะ1นะครับ แต่น้อยนะที่ว่าเอาของมาแล้วไม่ส่งแล้วก็ไปบอก ไม่มีไปขายเอากำไรอันนี้น่าจะน้อยส่วนมากไม่สั่งให้ลูกค้ามากกว่าซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือไม่สั่งแล้วอาจจะคิดว่ารอตอนถูกค่อยสั่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะ ก็มีเคสแบบนี้แล้วก็ส่วน ที่ของมาแล้ว ไม่ให้ลูกค้าอันนี้ก็แย่จริงๆนะครับถ้าเกิดมีเกิดขึ้นก็แย่มากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราถ้าเกิดได้ของมาไงเราก็ให้ลูกค้าหมดนะครับยกเว้นอีกกรณีเดียวนะครับที่ของเราจะไม่ ได้ส่งก็คือของเสียแล้วก็ ของไม่ตรงสเปคแล้วก็เรื่องของ dealer จีนที่ test จากจีนเลยแหละเขาก็บอกเราเลยว่าล็อตเนี้ยมัน bad มันไม่ดีนะครับ คือถ้าเกิด เอามาเนี่ยมันก็ โอกาสที่ส่งมาถึงก็เสียก็ค่อนข้างเยอะเราก็ไม่อยากเอามานะครับเพราะว่าลูกค้าเอาไปมันก็เสียอีกนะครับอย่างเช่นพวกที่เราเคยยกเลิกบ่อยๆก็คือ T17 S17 นะครับ แล้วก็ L3 บางล็อตนะครับที่ คุณภาพมันมาไม่ดีจริงๆนะครับเพราะว่า แบบ ไอ้จีนส่งมา100ตัวอย่างเงี้ยเขาบอกเสียไป60ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงว่าเหมืองเนี้ยมันห่วยจริงๆนะครับได้ของถูกจริงแต่ว่า เสียขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเอามาอีกมันก็ ไม่รู้ว่าจะรันได้นานแค่ไหนนะครับแต่ถามว่ามีหลุดมาไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อย่างถ้าเกิด test ที่นู่นเสียประมาณ 10-20% เงี้ยเราก็มานะครับแต่ถามว่าเราก็ไม่สามารถจะดูได้ทั้งการ์ด 100% ว่าอะไรทุกตัวมันดีนะ มันก็ต้องมีส่วนที่อาจจะเสื่อมแล้วเหมือนกันเพราะว่าเครื่อง L3 หรือเครื่องบางรุ่นมันออกมาปี 2 ปีแล้วนะครับ มันก็ ไม่ได้การันตีได้คุณภาพขนาดนั้นนะขนาดโรงงานผลิตใหม่นะเราก็ยังเจอนะครับ อย่างเช่น S19 นะครับS19 J Pro แต่ S19 เนี่ยเราเจอแต่ S19 J Pro ยังไม่เจอ ไม่รู้จะเจอแจ็คพอตวันไหนนะครับแต่ว่าก็ สั่งมาเรื่อยๆก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ตัว S19 เจอไปแล้วนะครับก็คือรันลูกค้ารันไปก็คือการ์ดหายนะครับ การ์ดหายแต่ส่วนมากก็หายการ์ดเดียวนะครับส่วนมากจะเป็นแบบนั้นเกิดจากอะไรก็ defect โรงงานนั่นแหละครับก็คือ ก่อนที่มันจะหายเนี่ยชิปมันก็จะแดงก่อน นะครับชิปมันแดง แดงแล้วมันก็ overheat ชิปนั้นก็จะพัง นะครับทำให้ เกิดการ์ดนั้นหายไปนะครับนั่นแหละเราก็ส่งเคลมกันไปนะหรือบางคนอยากซ่อมช่างไทยเราก็ดำเนินการส่งให้นะครับแต่ถ้าซ่อมช่างไทยเนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย ในการซ่อมนะครับถ้าส่งเคลมเนี่ยก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายคนละครึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันเสียในวัน2วันอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยๆกันนะครับแต่ถ้าใช้ไปสักพักแล้วอันนี้ก็จะเป็นการส่งเคลมตามปกตินะครับเป็นค่าจัดส่งปกติ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนี่ย บางทีเนี่ย มันจะมีเคสอย่างเงี้ย ราคาเครื่องขึ้นค่อนข้างเร็ว แบบอยู่ๆเนี่ย L7 อย่างเงี้ยหรือว่า บางรุ่นมันขึ้นกระโดดเลยแล้วพ่อค้าไปรับออเดอร์ใช่ไหมบวก ของดีราคาถูกนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ของนะครับนี่แล้วก็เลยขึ้นสโลแกนไว้นะครับ ถูกและดีนะครับแต่ไม่ได้ของ <laughs> ได้ของแต่ไม่รับผิดชอบก็เยอะนะครับก็คือต้องดูเงื่อนไขของร้านดีๆนะครับบางร้านบอกว่าแค่พีให้อย่างเดียวนะราคานี้ไม่ได้รับประกันสินค้าก็มีนะครับ แต่ของเราก็ประกันให้2วันแต่เป็นของมือ2นะที่ประกัน2วันถ้ามือ1ก็เป็นประกันโรงงานปกติ นะครับแต่ไม่ได้ประกันคุณภาพผมจะบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยไม่สามารถประกันได้เพราะว่า1นะครับเราใช้ขูด24ชั่วโมง ซึ่ง เครื่องอะไรที่มันทำงาน 24 ชั่วโมงเนี่ย ประกันคุณภาพค่อนข้างยาก อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์นะ ที่เขาเอาไปขุดกัน หรือการ์ดจอที่เอาไปขุดกัน บริษัทประกันไม่รับผิดชอบนะครับ ไม่มีทางที่จะส่งเคลมได้ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไป แล้ว เขาตรวจเจอว่าไปขุดเขาไม่รับประกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงไม่สามารถประกันคุณภาพตรงนี้ได้จริงๆ แล้วก็ จ่ายเงินแล้วหายไปเลย อันนี้อันตรายมากๆนะครับสำหรับแบบบางที อันนี้คือเรื่องอาจจะมิจฉาชีพเลยทีเดียวนะครับ ที่แบบว่า ได้ของ ได้เงินไม่ใช่ได้ของได้เงินแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ของ เยอะนะครับ แล้วก็ นัดรับแต่ได้ของเสีย อันนี้ก็เยอะนะครับ คือนัดรับนะสภาพของดีมากนะครับ ผมไปโดนมาแล้วนะ ขนาดผมนะครับ ที่อยู่ในวงการมาเป็น 7-8 ปี นะครับ โดนไป 200,000 นะครับ เสียประมาณ 90% ใช้ได้ 10% เครื่องสภาพดีมากนะครับ สวยหรูนะครับ เราก็เลยบอกว่าขอถูกไปเลยไม่ประกันนะครับ เอากลับมาถึงเป็นไงเปิดปุ๊บ เครื่องหนึ่ง3การ์ดหาย เครื่องหนึ่ง2การ์ดหาย เครื่องที่เต็มเต็มมีแค่ 10% ที่ใช้ได้เต็มเต็มนะครับ คือบางเหมืองที่ไทยเนี่ยเขา OC แบบ เขาลงเฟิร์มแวร์ OC อ่ะ แล้วเขาดัน OC ถึงแบบ อย่าง L3 เงี้ยนะ ดัน 450 รันตลอดเลยนะครับ ต่อให้เป็นเครื่องใหม่ก็ไปนะครับ มันก็เสียอยู่ดีนะ เพราะว่า แล้วเสียทั้งที่สภาพยังใหม่ เพราะว่า มัน overclock เน้นกำไรเยอะ นะครับ คืนทุนไว เสียไว อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้ในการสั่งซื้อสินค้า ก็คุยกับคนขายดีๆ แล้วก็ดูที่คนขายที่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับผม ต้องระมัดระวังมากๆเลย ตอนนี้มิจฉาชีพในกลุ่มก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะยิ่งช่วงนี้ด้วยโควิดนะครับ คนตกงานเอ่ย คนอะไรเอ่ยใช่ไหมครับ ก็เข้ามาคุยในกลุ่มลูกค้า ผมก็ มีหลายๆคนนะครับที่เข้ามาที่แบบ มาเป็นในหน้าบ้างรับของจากอันนี้บ้างเงี้ย บางทีแบบเขารับเงินมา แล้วเขามาซื้อเราไม่ทันนะครับ ผมก็มีคือแบบผมก็ไม่สามารถให้ราคาเดิมได้ตลอดนะ ราคามันก็ต้องเปลี่ยนตามตลาดจีน เพราะว่า 1 เวลาเราต่อให้เป็นของที่สต็อกที่ร้านนะ แต่ว่าเราก็ จะต้องซื้อมาสต็อกใหม่นะ ต้องซื้อมาสำรองลูกค้าใหม่ งั้นเราก็ไม่สามารถปล่อยที่ ถูกกว่า ราคาตลาดจีนได้นะครับ เพราะงั้นเวลาตลาดจีนขึ้นเราก็ต้องมัดจำมาก่อนเพราะว่าเงินที่ลูกค้ามัดจำมาเนี่ย เราจะเอาไปซื้อสินค้ามา ทดแทนสินค้าที่ปล่อยไปนะครับ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ บางทีลูกค้าไม่ได้นัดแล้วมาก่อนแล้วบอกว่ามีสินค้าแล้วไม่เจอสินค้านะครับ คือ เราไม่สามารถปล่อยได้จริงๆเพราะว่าเราต้องไปซื้อทดแทนแล้วไม่ซื้อไม่ได้นะจีนแพงไปแล้ว ก็ไม่ไหวนะครับ ประมาณนี้วันนี้ก็เตือนเพื่อนๆนะครับเรื่อง การที่จะ สั่งซื้อนะครับสินค้าที่ จากไม่ว่าจะคนไทยจากเว็บจากอะไรอย่างเงี้ยดูให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้มี การหลอกขายสินค้ากันค่อนข้างเยอะนะ ถูกและดี มีแต่หายากนะครับบอกเลย นะครับ ถูกและไม่ได้ของเยอะนะครับ งั้นต้องระวังนะครับประมาณนี้วันนี้ก็ ชี้แจงประมาณนี้นะครับมันเดี๋ยวมีราคาอัปเดตก็จะลงพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้อัปเดตไป ค่อนข้างหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าราคาวันนี้เปลี่ยนค่อนข้างผันผวนมากๆเลยนะเดี๋ยวรอดู Bitcoin พรุ่งนี้ต่อนะครับว่าตอนนี้ยืนเกิน 50,000 ไปละนะครับ เราก็แนะนำนะครับในการ ดู Bitcoin ผ่าน TradeView นะครับ เพราะว่าจะเห็นกราฟนะค่อนข้างจะ เขียนผิดนะครับ TEAD นะครับ นี่ไม่ TeamViewer นะครับ เดี๋ยวเราหาใหม่นี่มันไม่ใช่ Google ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนั้นเดี๋ยวผมเปิดใน iPad ดีกว่า ก็คือมันจะมีเส้นกราฟนะครับในการ จุดเปลี่ยน ขาขึ้นขาลงนะครับก็คอยติดตาม ใน เป็นโปรแกรมนะครับ ที่ไว้ดูเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับมาให้ดูดีกว่าวันนี้ชี้แจงไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผม โอเคขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับมีอะไรก็จะรีบ อัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็มีความรู้ใหม่ๆก็จะมาแจ้งเตือนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย